ตัว Heart นะครับเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่บอกว่า เน้นป้องกันโรคหัวใจเป็นหลักเน้นป้องกันโรคหลอดเลือดเป็นหลักโดยที่มันมีองค์ประกอบนะครับส่วนประกอบถึง7อย่าง ที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อหลอดเลือดต่อกล้ามเนื้อหัวใจของเราซึ่งมีทั้งทอรีน มีคาร์นิทีนมีโคเอนไซม์ Q10 มีโพลีโคซานอลนะครับมีเห็ดนางรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราควรได้รับฮาร์ท1ซองทุกวันสำหรับคนที่มีวัยเกิน 40 เพราะทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือด จากการที่ไขมันในเลือดสูงเป็นระยะเวลายาวนาน
สวัสดีครับผมวิรัตชาญธัญกรรมนะครับ เจ้าของกิจการรถ10ล้อบรรทุก10ล้อนะครับจากจังหวัดราชบุรีตอนนี้ผมอายุ55ปีแล้วนะครับ ผมประทับใจในตัวสินค้าของเอเจลนะครับตัวหนึ่งคือฮาร์ดครับ ฮาร์ดคือผมเป็นคนที่เหนื่อยง่ายขึ้นบันไดก็เหนื่อยนะครับนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มือไม้ชานะครับลุกขึ้นยืนก็หน้ามืดนะครับ เนี่ยเราเป็นโรคหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัวผมทานฮาร์ดนะครับ ประมาณครึ่งกล่องผมหายแล้วนะครับและผมประทับใจอีกตัวคือเฟกครับตอนนี้ผมข้อเข่าไม่ค่อยดีนะครับทานเฟกนะครับ ก็อาการดีขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณเอเจลครับ
ค่ะชื่อสุสดาไตรโสพินนะคะ อาชีพก็คือทำงานประจำคือทำงานโรงงานมาค่ะตัวที่จะมาแชร์วันนี้คือตัวฮาร์ดค่ะพอดีเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบทำงานประจำเนี่ยจะเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยทุกอาทิตย์คือต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ พอมากินตัวฮาร์ดได้ประมาณเดือนเนี่ยคือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ คือต้องขอบคุณฮาร์ดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิ่งนะคะ วัฒนาสกรกิ่งก็ อดีตเป็นเซลล์อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ห้องแลบนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบชาซี่ขวานะคะ ก็มาทานเอ็กโซกับฮาร์ดคู่กันก็ ช่วงเวลาแค่เดือน2เดือนนี้อาการดีขึ้นเกือบ 100% เลยค่ะ ตอนนี้ก็ทานมาปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นมากขอบคุณ เอเจลค่ะ
ชื่อสกลใบโสพลครับ ตอนนี้เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับผม
ครับผมฮะ
ด้วยงานที่ หนักอะครับทำให้ผมไม่มีโอกาสออกกำลังกายเลย แล้วล่าสุดที่ผมไปตรวจเช็คร่างกายมาเนี่ย มันทำให้ผมทราบว่าตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยมีระดับคอเลสเตอรอลที่สูงมากครับ ซึ่งจากผลตรวจจากโรงพยาบาลครับซึ่งบอกว่า
ครับอ๋อมีหลักฐานด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องดูแลตัวเอง
ครับ
โชคดีครับเราเจอฮาร์ดครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้ทานฮาร์ดไปประมาณ1กล่องเท่านั้นเองครับแล้วก็ผมพยายามไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับปรากฏว่าผลเลือดระดับคอเลสเตอรอลทุกอย่างครับลงมาอยู่ในกับเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ครับ ครับ ครับผมต้องขอบคุณ
ต้องขอบคุณฮาร์ดครับ
ครับฮะ
Hi, my name is Desmond, and I come from Singapore. I've been working as a money broker for 22 years. I have a problem which started very, very way back when I was young. I love to eat fried stuff and oily food.
So when I was young, I never think about taking care of my health. But the problem started when I was about 30 years old. That's where my cholesterol level has actually gone up. It started at 140, and every year it has gone up, and it went up to 160, 180, 200, 220, 240, and 260. That's where I got a shock. And fortunately, I found this product from Agel called Heart. And I've been taking, sorry, Heart. I've been taking Heart for the past 3 months. And after taking Heart for 3 months, I actually went for a medical checkup. Now, initially, the results shown that the cholesterol actually did not go any higher. So I was very happy after, for the past 10 years, it has always been up every year, every year. So this time it has actually maintained. But I still was not convinced. So after one more month, I tried on the fourth month, I went for a checkup again. And this time it finally dropped to 240. So thanks to Heart, my cholesterol level has dropped. And I would like to thank Agel for that. Thank you, Hap.
Thank